ก็ฝ้ายก็เป็นลูกสาวคนรวยไง พี่จะทำอะไรเนี่ยพี่ก็ต้องคอยสร้างภาพให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอด บอกตรงนะเว้ยแตม นี่โคตรเหนื่อยเลยว่ะ ตอนนี้แค่เงินจะกินข้าวเนี่ยพี่ยังไม่มีเลย เป็นไงที่รักอิ่มไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้กินเลยพี่อิ่มได้ไงอะ
เอาเหรอนึกว่ากินแล้วตายแล้ว
วันนี้มีพุดดิ้งค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะ
แพงไหมเนี่ย
ไม่แพ้หรอก
โอ้ยของถูกๆพี่กินไม่ค่อยได้อ่ะ นี่วันนี้ฉันกับฝ้ายนะไปกินอาหารกลางวันที่ร้านหนึ่งมาหรูหราสุดๆเช็คบิลมาแล้วก็แค่ 5,000 กว่าบาทเองไม่แพงเลยจิ๊บจิ๊บ
ใช่พี่นะสั่งมาเยอะมากเลยนะสั่งมาแล้วก็กินไม่หมดแบบกินทิ้งกินขว้างเลยอะ
จริงๆนะฉันก็คิดถึงแกสองคนอยู่หรอกนะแต่ก็อย่างว่าร้านอาหารหรูๆแบบนี้ราคามันก็อาจจะแพงเกินไปสำหรับพวกแก พวกแกก็คงไม่สะดวกที่จะจ่าย เอาเป็นว่าเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดวันหลังพี่กับฝ้ายไปกินอีกนะเดี๋ยวถ้ามันเหลือนะเดี๋ยวพี่ห่อให้แกสองคน
ไม่เป็นไรหรอกพี่เศรษฐกิจแบบเนี้ยผมไม่กล้ากินอาหารแพงๆแบบนั้นหรอก
นั่นสิ หนูว่าช่วงเนี้ยซื้ออาหารมาทำกินเองน่าจะดีกว่า ทั้งสะอาดแล้วก็ประหยัดแถมยังถูกปากเราอีกด้วย
<laughs> ความคิดแกสองคนนี่แบบมันจิ๊บจิ๊บไม่ได้เรื่องเลยความคิดแกสองคนเนี่ยนะ นี่เมื่อวานนี้ฉันไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสมานะ ฉันไปเจอดาราคนหนึ่งคุณลิฟอ่ะคุณลิฟที่เป็นดาราดังๆอ่ะ นี่เขาเข้ามาทักฉันนะบอกเฮ้ยรองเท้ายี่ห้ออะไรสวยมากเลยซื้อมาเท่าไหร่แพงไหม โหแต่ตัวจริงนะเขาหล่อมากเลยหน้าตาเด็กมากนี่แล้วก็เขาก็มาขอถ่ายรูปกับฉันด้วยนี่นี่พวกแกลองดู อ่ะเป็นไง
โห คุณรีบเขาหลอกจริงๆพี่
ธรรมดาแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาขอถ่ายรูปกับฉันเขาเป็นดาราระดับนั้น เฮ้ยนี่ที่แกบอกว่าให้ฉันคุยกับตำรวจที่สน.ให้อ่ะฉันโทรไปคุยกับรองผู้กำกับให้เรียบร้อยนะ เขาบอกว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เอง โชคดีนะที่ฉันเคยมีบุญคุณกับเขาเนี่ยเขาก็เลยช่วยจัดการให้
พี่พอแล้วคุยเรื่องอื่นกันเถอะเดี๋ยวน้องๆเขาก็เบื่อกันพอดี แต่ก็อย่างว่านะพวกคนธรรมดาธรรมดาไม่มี connection ที่ไหน จะทำอะไรอ่ะมันก็ลำบากนิดนึงเข้าใจแหละ
เออผมว่าเรามากินกันดีกว่าเนาะพี่กินกันต่อดีกว่าเนาะโอเค เฮ้ย นี่มันพี่โอ๊ตนี่หว่า มันยืนทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย พี่โอ๊ต
แต้ม
มันยืนทำอะไรแถวนี้อะพี่ไม่ไปทำงานเหรอ
คือ
อะไรล่ะพี่
<sighs> พี่ตกงานมาเดือนกว่าแล้วล่ะ
ตกงาน
ใช่ นี่ก็เพิ่งได้งานทำใหม่เมื่อวานเป็นเซลล์ขายรองเท้าวิ่ง พี่ขอโทษนะเว้ยแตมที่พี่โกหกแกอะ แล้วอีกอย่างนะแตมนะพี่ขอร้องเลยนะ แกอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ฝ้ายรู้เด็ดขาดเลยนะเว้ยคือ พี่ไม่อยากให้ฝ้ายเขาเครียดน่ะ
ทำไมอะพี่
ก็ฝ้ายก็เป็นลูกสาวคนรวยไง พี่จะทำอะไรเนี่ยพี่ก็ต้องคอยสร้างภาพให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอด บอกตรงนะเว้ยแตมนี่โคตรเหนื่อยเลยว่ะ ตอนนี้แค่เงินจะกินข้าวเนี่ยพี่ยังไม่มีเลย
พี่โอ๊ตพี่กับผมก็รู้จักกันมานานนะมันไม่ต้องปิดบังหรอกผมไม่เคยมองพี่เป็นคนอื่นเลยนะ
ใจนะแตม
ส่วนเรื่องพี่ฝ้ายอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงหรอกผมไม่บอกหรอก ป้าพี่เดี๋ยวผมไปเลี้ยงข้าวพี่ดีกว่า
เฮ้ยมันจะดีหรือวะพี่เกรงใจอ่ะ
เอาหน้าพี่แถวเนี้ยร้านอาหารอร่อยๆเยอะแยะเลยปะพี่ไปเถอะปะ
หิวเว้ย เฮ้ยตาม นั่นมันฝ้ายนี่หว่า
จริงด้วยพี่
เฮ้ยแล้วทำไมมายืนแจกใบปลิวนี้วะ ไหนบอกไปทำงานไม่ใช่เหรอวะ
พี่คะใบปลิวค่ะ พี่คะใบปลิวค่ะที่ร้านมีส่วนลด 15% นะคะยังไงไปดูได้เลยนะคะ พี่คะรับใบปลิวหน่อยนะคะที่ร้านมีส่วนลด 15% พี่เข้าไปดูที่ร้านได้เลยนะคะ
ไม่เอาเว้ยเนี่ย มายืนเกะกะแจกใบปลิวแถวเนี้ยได้รับอนุญาตหรือยังฮะรู้หรือเปล่าว่าที่นี้มันที่ใครก็แจ้งจับซะดิ
เฮ้ยทำอะไรแฟนกูวะ
พี่โอ๊ต
อ๋อนี่พวกมึงพวกกันเหรอได้เด้
อย่านะเว้ย เห็นแบบนี้พวกกูหมาหมู่นะ แล้วพวกกูแจ้งตำรวจไปหมดแล้วเข้ามาดิ
ฝากไปก่อนนะมึงอะ
ฝ้ายเป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนไหม
ไฟไม่ได้เป็นอะไรพี่แล้วนี่พี่โอ๊ตมาทำอะไรแถวนี้มาพบลูกค้าเหรอ
ผมว่าบอกพี่ฝ้ายเขาไปเถอะพี่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ฝ้ายพี่ มีความจริงจะบอกอะ คือ เอาจริงๆนะพี่ก็ตกงานมาเดือนกว่าแล้วล่ะ แล้วนี่พี่ก็เพิ่งได้งานใหม่เมื่อวานเป็นเซลล์ขายรองเท้าวิ่ง ที่จริงบ้านพี่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอก พี่ก็ แค่สร้างภาพให้ดูดีอ่ะ คือพี่ไม่อยากให้ฝ้ายอายใครที่มีพี่เป็นแฟนอ่ะ พี่ขอโทษนะฝ้ายนะ
พี่โอ๊ต ฝ้ายเองก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกันนะ คือว่าจริงๆแล้วฝ้ายก็ตกงานมาได้2 เดือนกว่าแล้วเหมือนกัน ฝ้ายถึงได้มายืนแจกใบปลิวอยู่นี่ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ บ้านฝ้ายก็ไม่ได้รวยอย่างที่ฝ้ายบอกหรอก ฝ้ายก็เช่าอยู่ห้องแถวแถวนี้แหละ ฝ้ายต้องขอโทษจริงๆนะพี่โอ๊ต พี่โอ๊ต พี่รู้ความจริงแบบนี้แล้วอ่ะพี่จะยังคบฝ้ายต่อไปไหมอ่ะ
พี่ต้องถามฝ้ายมากกว่านะ
เอาล่ะเอาล่ะพี่ ผมว่านะพี่เหมาะสมกันอยู่แล้วแหละ ผมว่าครั้งหน้าก็อย่าโกหกกันแบบนี้เลย
เราต้องขอโทษเธอแล้วก็ไข่มุกด้วยนะ
ผมว่าไม่อะไรเลยนะพี่แต่พี่โอ๊ต พี่อย่าเลิกได้แล้วไอ้นิสัยขี้โม้ขี้อวดเนี่ยคนเราจะคบกันเป็นแฟนนะพี่ คือมันต้องมาสร้างภาพใส่กันเนาะ แล้วมันจะยั่งยืนเหรอพี่ยังไงความจริงมันก็ต้องปรากฏ ผมว่าพี่เลิกกันได้แล้วนิสัยแบบเนี้ย
เออเข้าใจแล้ว
ไปพี่เดี๋ยวผมไปเลี้ยงข้าวดีกว่า ไปพี่ฝ้าย
สวัสดีค่ะ นุกสุธิดานะคะ ฝากกดติดตามช่องชิดลมทีวีด้วยนะคะ chidlom ทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทยค่ะ